ครับผมจะถ่ายทำบางขุนพรหมนะครับ กูเก่านะครับ ดูคราบสิครับ สุดยอดเลยนะครับ เห็นไหมครับ คราบขึ้นเต็มหมดเลยนะครับ นะครับดูด้านหลังนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์มันถ่ายนานไม่ได้ มันเก็บภาพไม่ได้นะครับ เพราะว่ามัน ภาพข้างหลัง ภาพในโทรศัพท์มันเยอะหลายพันภาพนะครับ ถ้าจะลบออกก็ ไม่น่าจะลบนะครับ ดูข้างตัดนะครับ ดูฝั่งนี้นะครับ สุดยอดเลยนะครับ บางขุนพรหมองค์นี้นะครับ เพิ่งจะได้หนึ่งนาทีก็จะไปแล้วนี่ นะครับ ดูคราบกุสิครับนี่ เต็มหมดเลยนะครับ อุดหมดเลยนะครับ ผดขึ้นจาก องค์สมเด็จเลยนะครับ ครับดูก่อนครับ น่าจะไปอีกแล้วโทรศัพท์นะครับ ได้นาทีกว่าๆก็บุกบุกบุกวักแล้ว นะครับ สวยไหมครับ ดูเร็วๆเลยนะครับ นะไปอีกแล้วครับ มันยังไงไม่รู้นะโทรศัพท์ นะครับ